โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามานะครับเรียนรู้เรื่องของการตั้งค่านะครับยกมาวันลานะครับระบบจะทำการคำนวณให้นะครับเมื่อเราสิ้นปีงบประมาณนะครับให้เราไปที่ระบบการลาครับข้อที่2ความจริงตัวนี้นะครับก็สอนทุกปีนะครับแล้วประมาณ 7-8 ปีนะครับก็เดิมครับเผื่อเราจะจำไม่ได้นะครับในเวอร์ชันใหม่ก็มาที่มานี่ก่อนครับในระบบการลาเผื่อใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะมาที่ตั้งค่าครับมาที่ตั้งค่านะครับตอนนี้ครับเป็นปีงบประมาณอะไรครับ65แล้วใช่ไหมจะสิ้นกันยาละตุลาเนาะครับในระเบียบการลาเขียนไว้ว่านะครับเมื่อครบปีงบประมาณนั้นเราจำเป็นที่ต้องนะครับประมวลผลนะครับโดยเฉพาะวันลาอะไรครับพักผ่อนเนาะเราจำเป็นที่ต้องเลือกไปปี65นะครับที่ถ้าใครเลือกแล้วไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มี65ก็ไปตั้งค่าปีงบประมาณก่อนนะครับแล้วถ้าอยากใช้ในฝั่งของเวลาลาเนาะ สำหรับแอดมินนะครับก็ติ๊กติ๊กนะถ้าเอาเดียวก็ติ๊กอันเดียวพอนะครับก็ติ๊กไว้ก่อนนะครับสัก64 65นะครับ2ตัวเพื่อให้มีเลือกตอนที่เรานะครับจะใช้ทำการโอนนะครับเอาละนะครับต่อมานะครับเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ range ของวันที่นะครับต้องให้ถูกด้วยนะครับ range ของวันที่ปีงบประมาณเนาะครับเราก็จะมาที่ในฝั่งของนะครับการตั้งค่าองค์กรนะครับเลือกเป็นปีอะไรครับ64ก่อนนะครับเรา64เพราะเราปัจจุบันเป็น64ใช่ไหมเรามาดูปีงบประมาณก่อนนะครับเราจะเป็นที่ต้องมาตั้งค่านะครับปีงบประมาณให้เป็นปีใหม่นะครับปีงบประมาณใหม่ที่เราจะโอนไปนะครับเราดูดีๆนะครับว่าเรามี range ของวันที่ถึงวันที่ถูกไหมนะครับก็ติ๊กนะครับติ๊กให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะครับแปลว่า active 2ตัวคือ64 65ใครจะมากกว่านี้ก็ได้เพื่อมีเลือกเนาะตอนที่จะโอนไปหรือตอนที่เราบันทึกนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาที่นะครับในฝั่งของกำหนดเวลาพักผ่อนครับสังเกตดูว่านะครับตัวนี้นะครับของแต่ละคนก็จะนะครับของแต่ละหน่วยงานนะก็จะไม่เหมือนกันให้เราคลิกขวานะครับทำการทำอะไรครับประมวลผลนะครับเวลาพักผ่อนยกมาปีใหม่มันจะมีเมนูข้างบนเป็นเพิ่มเป็นรายบุคคลนี้เป็นออกแบบเพื่อที่จะให้เราเพิ่มนะครับกรณีที่หาไม่เจอว่าปีงบนี้ลาได้ลาพักผ่อนได้กี่วันนะครับแล้วประมวลผลครับกดตรงนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับเป็นปี 64 ปี 65 ใช่ไหมครับสังเกตดูว่าระบบจะทำการประมวลผลว่าแต่ละคนนั้นตำแหน่งอะไรอะไรต่างๆนะครับทำงานมาแล้วกี่ปีนะครับกี่เดือนกี่วันเนาะเลือกเสร็จนะครับคลิกขวานะครับยกมาเป็นรายคนก็ได้นะครับตรงนี้นะประมวลผลเป็นรายคนหรือทั้งหมดก็ได้ในเคสนี้ก็ประมวลผลทั้งหมดแล้วกันระบบจะทำการประมวลผลให้กับเรานะครับก่อนที่จะโอนไปนะครับมาดูกันมันก็จะโผล่นะครับในปี 65 นะครับ65เนี่ยเราก็ลองดูจะได้แค่3คนมีบ้างนะครับก็นะครับไม่กี่คนถ้าไม่กี่คนเราคลิกขวานะครับเพิ่มนะครับเพิ่มการยกมารายบุคคลนะครับเราก็เลือกนะครับคนคนนั้นนะครับคนคนนั้นจากนั้นก็ใส่นะครับก่อนหน้าเราไม่รู้นะครับเราก็ใส่0อันนี้เป็นอันนั้นจริงเนาะถ้าเขาเหลือเท่าไหร่ครับ20วันก็ใส่นะครับ10วันก็แล้วแต่นะครับก็เลือกเป็น65บันทึกปึ้งนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ลาในตรงนี้นะครับก็คือ20วันนะครับเห็นไหมก็แก้ไขได้นะครับนี่เคสที่ทำด้วย manual นะครับแปลว่าระบบมันไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งหมดถ้าเงื่อนไขไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่เงื่อนไขไม่ถูกต้องเราก็เพิ่มเป็นรายคนเอานะครับเอาละนะครับความจริงถ้าทำในระบบจริงๆนะครับระบบจะคำนวณให้ทั้งหมดเลยอย่าลืมนะครับวันเข้าทำงานวันเข้ารับราชการประเภทนะครับต้องครบที่งานบุคคลด้วยนะครับไม่งั้นการลาก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ต้องมาเพิ่มนะครับเลือกนะครับบันเทิงอย่างนี้นะครับก็นะครับโอเคนะครับพอเราทำนี้เสร็จเราก็ต้องไปเลือกนะครับว่าปีงบปัจจุบันเป็นปีงบอะไรนะครับแล้วก็บันทึกเพื่อกำหนดค่าว่าเอาละจะเริ่มใช้นะครับปีงบ65แล้วเวลาเราลานะครับมันจะได้ขึ้นปีงบประมาณ65ให้นะครับอย่างเช่นบันทึกก็จะดูดนะครับ65ให้นะครับอันนี้ก็ประมวลผลเองเมื่อกี้นะครับนี่ก็15วันนะครับเห็นไหมครับ5จะขึ้นให้บันทึกลาป่วยปึ้งก็จะเริ่มนับไปแล้วนะครับก็จะขึ้นมาให้เนาะลาป่วยของปี65นี่การลาผ่อนก็สรุปให้นะครับตามที่ ตามระเบียบราชการเขียนไว้นะครับ ที่เราจะต้องเข้าใจนะครับโอเคนะครับสำหรับการประมวลผลการลานะครับยกมาวันลาตามสคริปต์ในระบบนะครับที่ตั้งค่าไว้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ